สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้ก็มาตามคุณยายคือเก่าหาคุณยายเพิ่นมาเก็บเห็ดเนาะเพิ่นจะได้บ่เพิ่นเพิ่นกำลังสิออกมาพอดีบ่
เก็บเห็ด
อ๋อเห็ดละโงกแม่แม่
ตา มาเก็บเห็ดบอกกระตามามันก็มุ่นเลยหั่นดอก
คือบอกกับตามาป๊อดเห็ดละโงกไป ป๊อดอันนี้เห็ดหยังนี่
เห็ด
โทษโทษ
หน้าแร่
พี่น้องเห็ดละโงกเต็มเลย
อันนี้เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะก็ออกแล้ว
อืม
อ๋อ สวัสดีครับแม่
จำได้อ่ะ ดีจ้า
มาแตะโดนแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยวางตีสี่หั่นนะ
โอ้ สิออกเมียบ่เฮ้ยจังใดเฮ้ยสิเก็บอีกอยู่นี่
ยังว่าถามเปี้ยก่อนมันไป
มาท่าน มาท่านบ่นี่ไปไสล่ะ
ที่ ไปที่
อ๋อไปไทย
เบิ่งพากันมาใส่เรดาร์ใส่แล้วเบิ่งมันนั่น เบิ่งมันติดแล้วบ่มาพากันมายามแล้วบ่เน่าค่ะแม่กินนู่น
เจ้าได้อยู่ไสเห็ดละโงก
อู้ได้อยู่โคกพุ่น
พวกน้องเฮียไปแล้วบ่
ยัง
ที่ของเฮาไปถ่ายรูปน่ะ
ยัง
หาเห็ดเพาะบ่นี่
เออ
มันเกิดอยู่ในหม้องใดแม่
แบบอยู่ละแบบนี้แหละ
มันเป็นจังได
นูนทุโลหั่นเลย
อ๋อก็สิรู้จักกันในขี้ดินนะ
อืมแตะผู้รู้อยู่หั่นแหละที่ดินก็ได้ ที่ดินแตะนะ
อืม โอ้ก็สิรู้จัก
อืม จ้า
เห็ดเห็ดอัน อันก็ออกแล้วพี่น้อง
เห็ดเพาะหันไปเอาอยู่โคกหน้าดอกไม้พุ่นเห็ดเพาะมันหันสิพาไปเปียก
เห็ดเพาะ อืม
มันออกมันมีลำไปโคกหน้าดอกไม้เขา เห็นเข้าเจ้าเก็บอยู่ก็สิว่า
อืม
เห็นเข้าเจ้าก้มเก็บ อยู่ในห้องมัน โอ้ มันนั่นซาดนะ
เออ
บ่อนเคยแม่เคยก้มเบานะแม่ก็ก้มเบาอย่างคันว่าเห็ดเป็นดอกก็คือหิ้วขึ้นไปก็คือเป็นหมู่ล่ม
เออ
เวลาเก็บใส่กระตานะ
เห็นจุข้าออกอยู่บ่จัง
โอ้มันบ่พอสิออกดอกฝน ฝนเร่งๆบ่อนนี่มันออก
อืม แต่ฝนบ่แรงบ่ค่อยออกกันบ่
อืม ออก
ไปเบิ่งเห็ดกอเห็ดอันนั้นล่ะบ่
มาแต่โดนแล้วเข้า
ฮะ
ก็ได้พวกเฮ็ดนาแร่เฮ็ดอย่างนี้แหละ ก็เลยพากันมาแวะเบิ่งเฮ็ดนี้ เลยเข้าไปบ่เฮ็ดละโงกหมู่นี่
เห็ดละโงกออกเนาะ
อยู่ข้างใน
เฮ็ดอีหยังออกยามมัน
เฮ็ดพอเฮ็ดหน้าเลยเฮ็ดสีเฮ็ดขาวหน้า
เก็บเห็ดจังได๋บ่เอากระตามา
ฮะ
เก็บเห็ดจังได๋บ่เอากระตามา
จังว่าพากันได้แต่ถุงแล้วก็มา
ย่านบ่ได้ซั่นบ่
เนี่ยมันบ่มีนี่เลย
โอ้ย่านมันบ่มีเพิ่นเลยบ่
ว่ามาใส่เขียดได้เอาถุงมาใส่เขียดได้หั่น บ่แม่นว่าเอามาใส่หยังได
เออ ว่าย่าน
มันเราจะผืนเฮ็ด
ย่านเห็ดบ่ออกว่าติ
เออเอาถุง
เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกข้าวเดียวเนาะ
เออเขียดหักอยู่ท้องงานพันหลายบัดนี้
เออ
บัดนี้พัน
บ่ได้เขียดบัดนี้
พากันแวะเข้าเบิ่งเฮ็ดแล้วกันไปใต้เขียดของเพิ่น
บัดนี้บ่ได้เขียดได้เห็ดบัด
ได้เฮ็ดแล้วหรือบ่ได้ใต้ห้องเขียดมันแจ้งก่อน
<laughs> บ่บ่กระตามาย่านเห็ดบ่ออกว่าซั่น
เริ่มบ่ได้เอาตามาเอาตั้งแต่ถุงมาใส่
เออ
อันที่สองถุงนะเห็นไหม
เออ
เอาเฮ็ด มาใส่เขียด
เพิ่นเอาถุงมาใส่เขียดไปได้ได้เห็ดเนาะ
พากัน เห็นเฮ็ดแล้วเลย
อ่า
เฮ็ดพอเบิ่งเอาอยู่บ่อนเฮ็ดพอก็เฮ็ด อันนี้ อันนี้เฮ็ดก็หล่อ
เห็ดบ่เลาะใส่เป็นดอกเลย
อืม
โอ้ แนวใส่ก็บ่มีพี่น้อง ลาย่านเห็ดบ่ออกพุ่นน่ะ
อืมเฮ็ดก็หล่อ
ก็เคยได้อยู่ก็ย่านว่าย่านบ่ออกก็บ่เอามานำดอก เออ เห็ดบ่เลาะว่าติ
อืม ลางงูก็คือก็เฮ็ดละงู
อืม ย่างไปทางสายนั่นว่ะ
ยังว่าเฮ็ดพอออกกัน
โอ้เห็ดเพาะพี่น้องเอาเบิ่งเด้อเบิ่งมันไปใส่แม่
นี่มันสิแตกเลย
โอ้ยคือตาดีแท้ว่ะ
เห็นละ
เห็นบ่พี่น้อง
อ่ะอันนี้
จิ้มขึ้นมาสิแม่นบ่
แม่นนั่นแหละอันนี้อันนี้
ใส่
นี่เด้นี่เด้
ผมก็เลียวบ่เห็น
นี่ นี่
โอ้แม่นอีหลีใส่มือผมใส่มือผม โอ้ตาดี <laughs> แล้วพี่น้องนะ โอ้ตาดีเนาะขาวแสดงว่ามันอ่อนอยู่เด้นี่
เตะ แล้วแต่มันเพิ่งออก
เออแสดง
แม่ก็ยังว่าเห็นเขาไล่จี้เหมา
แต่พี่น้องเห็ดเพาะ
แม่ยังว่าว่าย่านเฮ็ดพอออกอยู่ดอกเบี้ยเห็น
พี่น้องเห็นบ่เนาะมันชัดๆบ่
เห็นเขาเจ้าเพิ่นก้มเบิ่งอยู่ในบ่อนเฮาเอาหันสนุก
เออ
มันสิแตกผู้รู้อยู่ดอก
มันก็เกิดเนาะเห็นหน้าเนาะ
เออมันก็เกิดอยู่จังซี่แหละ
โอ้ยมันเดียวบ่เห็นเด้นี่เนาะถ้าแม่นอันใบตองปกไปเดียวก็เห็นบ่เห็น แสดงว่ามันออกไปหมดเด้
มันออกอยู่มันหัดยังบ่ทันได้ออกหลายซื่อๆนี่
เออแต่คุณอยู่รถติแม่
อืมสิแตกผู้รู้ผู้รู้อยู่ มันยังดอกน้อยก็ม
พอเด่นได้สิมาเดียวเห็นเนาะบัด <laughs> ผมยังได้สิเหลียวเห็นซั่นดอก
ี ฮะ
หาซอยคุณยายกันนี่เนาะ แต่คุณอยู่อยู่ว่าติ
อืม
เออแต่คือจังอัน สิมีแนวขึ้นมาจากขี้ดินน่ะนะ
เออ
คือจังต้นไม้สิขึ้นมาจากขี้ดิน
เป็นกันเลย
มันเกิดไปหมดบ่แม่
เกิดเบิ้ลอะไรมันหันยังเกิดน้อยนี่ฮะยัง
เออ
มันเสากระสาซื่อๆนะ
พี่น้อง
ถ้ามันออกคักๆแล้วนี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เลยแตกแตกติดๆกันอยู่เลย
อันน้อยๆจังซี่มันก็สิใหญ่ไปเรื่อยบ่นี่ถ้าเฮาบ่เอา คือมันคือ
เออมันใหญ่เท่านั้นแล้วมันก็แก่แล้ว
โอ้มันต้องใหญ่ทำนี่แล้วแต่อันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์บ่
ใหญ่ เออ
โอ้อ่อนๆอยู่ดินี่พี่น้อง
เออมันเพิ่งออกแล้วยังว่า
อืมขาวๆ
ยังว่ามันฮ้อนน่ะฮ้อนเฮ็ดพอบ่ยังว่า
ถ้า ถ้ามันแก่นี่มันสิเปลี่ยนสีดำบ่
เออ ถ้ามันแก่เป็นสีดำกินมันก็บ่แซ่บ
เห็นแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นนี่พี่น้อง เห็นจักเที่ย โอ้ตาดีเติบพุ่นเราให้เห็น
มันเตะบ่คือหมูดอกเห็ดเพาะ
<laughs> โอ้ยบ่เห็นหรอกเด้อพี่น้องบ่เด่น
เตะคุยุเลย
อืม
ลางอันอันเตะลางลางอันมันจะมีอันขาวๆเกี้ยขาวๆมัน
อืม
ฮากมันหะนะ
อืมดันขึ้นมาบ่
เออ <coughs> อ้อมมาแล้ว
อืม นี่มันมากเลย เออว่าเนาะ มากอีหยัง ติดทางดำซ้ำเนาะ ที่แถวนี้เขาเจ้า ถ้าเป็นผมเฮ็ดผมเฮ็ดนี่เป็นราคาทันที ที่แถวนี้เฮ็ดทำกินได้เลยมันติดถนนใหญ่
ที่เขาพ่อบักโลเลยนี่ขายเบิด ที่ตะศูนย์ขายให้ได้หน้าดอกไม้เลย
อืม
เพิ่นยังศูนย์นะ
อืม
ขายแล้วเพิ่นสิไปตั้งหมอลำ ตั้งคณะหมอลำเพิ่นจะไปซื้อกองติดกองเหยียบซื้ออันนั้นอันนี้นะ
อืม อืม
บาทที่นี่เลย มันหลดออกงานบ่ค่อยได้แต่แบบนี้หมอลำเท่าแล้วนี่เลย
อืม
นี่ก็ที่เท่านี่นะ
ตัวใจรัก
อืมแบบนี้เลย
หา หาเห็ดเพาะพี่น้อง
เราก็เลย ลุกเหลือเราก็
อืม
เลยได้เสียที่เสียทาง มีแต่ทางใต้เห็นไหมแบบนี่เด้นี่เด้น้อย
เออ
ขาว
เออเห็นอีกแล้วพี่น้อง
ๆนี่เด้นี่เด้นี่เด้เป็นจุ่มอยู่นี่เด้
เออ
นี่เด้จุ่มนึ่งเลยนี่ เฮ็ดพออ๋อเขายังบ่รู้ว่าเฮ็ดพออ๋อถ้ารู้ในบ้านหนองสานี่ก็มาหาก็บ่ได้กินเลย
เออสวย
ต้องให้แม่เอาก่อนไหม
เออสวย สวยสิได้เนาะ
จังแม่นอืม เขาเขี่ยเขาเขี่ยอีหลีเลยพวก
อืมเฮ้ย
ถ้าเขาเขี่ย ล้างง่ายนี่ฮะ
พี่น้องได้หลายเติบแล้วล้างขี้ดินทรายออกเนาะ
ล้างง่าย ล้างขี้ดินทรายออกแล้วก็ ร่อนแกกแซกเลย มันสิเป็นฝุ่ยขึ้นมากอันอันตัวใดที่มันยังดอกน้อยฮะ
เออเห็ดเพาะเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเป็นฝุ่ยขาวๆไอ้พอฝ้าย
อันนี้เห็ดเพาะยังไง เห็ดเพาะฝ่ายนะพี่น้องเนาะ
พอฝ้าย
สีขาวๆนี่ เขาคัดออกดีๆก็จะขาวมาลอยหยำปุดๆเลยพี่น้อง
เออยำกดๆนี่นะ
เออ มันแตกออกผู้ยุรถ โมเดลนี่บ่จักดอก
มันสิเป็นฝุ่ย
เดี๋ยวเราค่อยหาเนาะ ถ้าเราเหยียบหมองมันแล้วรู้จักบ่
ฮะ
จักวันเกิดบ่
อะไร
ถ้าเราย่างเหยียบแล้วนะ
บ่มันก็แตกเลย ถ้ามันอยู่
อืม
ห้องซี่หูอัน อันนั้นมัน อันนั้นมันออกไอ้
พี่น้อง
ฝอยมันหะนะถ้ามันบ่แตกใหญ่กับฝอยมันขึ้น
เออ เห็ดเพาะกำลังเกิด
มันพวมงามมันพวมสิใหญ่ อีกสองสามมื้อลองเบิ้งบาดที่นี่ปีนี้เฮ็ด เฮ็ดพอ มีอยู่ได้ปีนี้เฮ็ดพอหลายอยู่ได้
อืม
มีแต่หัวปี
เดินยางหายังบ่รู้เรื่องอยู่ ผู้บ่สังเกตอีหลีบ่จักดอกพี่น้อง บ่สังเกตอีหลีหาบ่พอ
นี่เด้น้อย มันแตกก็รอเห็นแล้ว
เออ อันนี้ใหญ่ๆแล้ว
เออมันใหญ่แล้วนี่เด้แม่นเบิดอันนี้อันนี้ยังน้อยอันนี้
นี่ เออ
จูมันน้อยน้อยกับมีใหญ่กับมี มันพวมขึ้นเด้เวลา
เออ
เนี่ย
ถ้ามันเกิดมันเกิดเป็นหมู่
นี่แม่นเบิดเลยนี่อันนี้เด้ มันสิออกขาวขาว
ถ้ามันเกิดมันเกิดเป็นหมู่บ่
บาดนะ เออมันออกเป็นจุ่ม เนี่ย
อันนี้น้อยๆเห็นบ่แม่นบ่
อืมน้อยมัน
โอ้ยน้อย
เขาบอกว่าเฮ็ดพอออกพี่ๆคันเขาหูนี่แม่เห็นแต่ได้ด้านมาดอกไม้
เออ
ซ้ำนี่ได้เขาไปล้างเขาซื้อมันแพง
เออ แพงเลยพี่น้อง
อืม
มันกินแซ่บเนาะ
แล้วมันดอกน้อยมันบ่ได้แก่
อัน มี เอฟ ซี เพิ่นถามอยู่ว่าคุณแม่ขายเห็ดบ่ว่าซั่น ตอบเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวเฮลานะ นี่นะเฮลา
โอ้บักใหญ่เลยเนี่ย
มันจะอยู่เป็นหมู่ไปที่เลย
ตอบเพิ่นเนี่ยขายอยู่บ่เห็ด
โอ้ บ่ได้ขายค่ะ เพราะว่า กินยังบ่ทันแล้วว่าได้กิน แต่ใจออกนี่เห็ด ลูกกับ
ซุ่มซุ่มบรรจุไว้นั่นไว้แต่ลูกสาวบ่
ลูกสาว มันเบิดแล้วค่ะมันมันมันเบิดแล้วค่ะเฮ็ดอยู่ค่ะคันฝนบ่ตกอีกค่ะ
ไว้
เพราะว่าเฮ็ดอยู่ค่ะหันเบิดแล้วค่ะ เพราะว่าลูกเอาไว้ให้ลูกสาวมันเอาไปเอาบ่ทันบ่สำบายช่วงที่นี่
อืม
ไปเอาบ่ทันค่ะ เบิดแล้วมันก็เลยนั่นเอาไว้ให้ลูกสาวเอาไปกินกรุงเทพอะไร สุปีนี่โอ้ยคันแข็งแรงในหันซ้ำนี่หันแม่จะล่าหันได้หลายแล้วค่ะ อยากขายสิตายอยากได้เงินหน่อยเงินใส่
อืม
แต่มันเฮ็ดได้ไดล่ะค่ะ ลูกเต้าแบบ รอกินน้ำเอาไว้ทำงาน ไว้ให้ลูกกินนะ
พี่น้องเต็มกำมือพอเด่นเลย บ่มีแนวใส่บัดนี้เพิ่นยังมาเบิ่งว่ามันสิบ่ออก
เออ
มาเบิ่งว่ามันออกบ่บัดนี้มันออกไปเรื่อยๆบ่แม่บัดนี้
ออกเรื่อยๆไงไปนั่ง
อืม
บ่อนนี้คือบ่อนบ่อนนี้ก็คือบ่อนนั่นเลยบ่อนหนึ่งอีกต่างหากเลยถ้ามันเป็นน่ะเป็นปีอยู่แล้วแม่เคยมาเอาคนบ่ทันเราหูแม่ต้องเอาก่อนคนที่นี้
อืม <laughs> มันเป็นดินทรายนะพี่น้อง
<laughs>
ครับพี่น้องคลิปหน้าจะขอคุณแม่ใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ
ไปเอาถุงอยู่เถียง